ชื่องานนะฮคะโจ๊กโซเรียลก็คือโจ๊กตัวจริงครับนี่ก็มาเป็นพีเซนเตอร์อย่างเป็นทางการให้กับอายนูนมโตฟิกมิลครับพูดถึงโจ๊กมันเป็นานเช่าใไะครับตอนนี้มันมีความสะดุอะไรขนาดไหนคือตอนแรกผมก็ได้รู้มาว่าโจ๊กอันนี้ไม่ต้องเทน้ำร้อนแต่ว่าหัวใจของเขาจริงๆก็คือแบบว่ารสชาติครับ คือมันไม่เหมือนของสําเร็จรูปครับก็คือถ้าทุกคนในงานวันนี้ได้ชิมก็จะรู้เลยว่ารสชาติเป็นโจ๊กจริงๆถ้าเกิดอุณหภูมิร้อนนี่ก็คือโจ๊กในหม้อก็คือเท็กเจอร์ของเขาจะไม่เหมือนโจ๊กเทน้ําร้อนครับผมเหมือนโจ๊กของจริงที่เรากินในร้านโจ๊กครับพงศธรแสดงว่ามันมีความสะดวกสบายมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตในตกวนี้คุเมืองและตอบโจทย์มากๆครับและตอบโจทย์ยิ่งกว่านั้นคือไม่ต้องแม้กระทั่งเวฟถ้ารีบ ลคือหยิบซองมาแล้วขึ้นรถไปตักในรถได้เลยฮะแบบกินแบบว่าแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ร้อนหน่อยแต่ก็กินได้้าลีบขนาดนั้นเลยมีแอบ,บคิดบ้างครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้แน่ใจนักแล้วก็ดีใจที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ว่าสิ่งที่เรา เคยเห็นมานานแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นของใหม่เป็นนวัตรกรรมใหม่ของอาหารเลยครับผมมีสองรสด้วยใช่ครับรถหมูกับรถไก่แล้วก็มีเนื้อไก่กับเนื้อหมูจริงๆในโจ๊กนะครับไม่ใช่กลิ่นนะฮะเป็นเป็นมีมีเนื้อไก่และเนื้อหมูอยู่ในโจ๊กเลยการเก็บรักษาดีที่สุดเลยมันเยี่ยมการเก็บรักษามีอายุการเก็บรักษาครับแต่ว่าเก็บได้นานแล้วก็เก็บได้ง่ายมากครับไม่แม้กระทั่งไม่ต้องแช่ตู้เย็นาานะฮะคือสามารถวางไว้ บนโต๊ะข้าวบนในตู้กับข้าวในตามบ้านได้เลยจ้ะถ้าอยากจะกินร้อยก็เอาซองใส่แล้วแล้วแล้วซองนี้ไม่ต้องเทออกนะฮะซองเข้าเวฟได้นะครับซองสามารถออกแบบมาเพื่อเข้าไมโครเวฟได้อย่างปลอดภัยครับผมถ้าเกิดอยากกินร้อนกันฝากเลยครับก็ฝากนะฮะอินูมะโต๊ควิกมิลนะครับก็เปิดตัวแล้วนะครับจบตัวจริงใครที่ชอบความรีบ ไปกลัวรถติดกลัวไม่ได้กินข้าวเช้านะฮะอันนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับไอ้นุโตะควิกมิลจบตัวจริงครับผมยก่นานๆองไมเปเวียนดี<ะ>ายงานดีเวยนไม่นานเลยผมเพราะผมอายุมากแล้วผมเป็นอินโทรเวิร์ดอมฮะอินโทรเวิร์ดอมคือไม่ได้เป็นโรคทางที่แพทย์ระบุแต่เป็นรู้สึกไปเองว่าถ้าไม่ ถ้าไม่ได้เป็นงานที่จําเป็นจริงๆก็จะใครชวนไปไหนก็จะไม่ไปเลยเพราะว่าแม้กระทั่งรายการหรืออะไรที่แบบว่าถ้าไม่ได้แบบรู้จักจริงๆอะไรเงี้ยก็จะเริ่มไม่อยากไปเพราะว่าพออายุมากแล้วเป็นเป็นมีความรู้สึกเหนื่อยกับการเจอคนนะฮะแต่เหนื่อยมากไม่ได้เดี๋ยวไม่มีเงินนะครับก็เลยรู้สึกว่าบางช่วงจังหวะของชีวิตอยากจะอยู่คนเดียวอยากจใช้ชีวิตใช่ผมจะทํางานที่ผมคุ้นเคยเช่นคอนเสิร์ต อ่าหลายรายการที่เหมาะสมที่แบบว่ารู้จักกันอะไรเงี้ยฮะแต่แบบแต่ว่าจะแบบจะไม่ไปซะเยอะใช่ครับเพราะว่าแบบว่าเป็นโลกแบบขี้หน่อยฮะขี้นนมมนนหน่อยเวลาไปคอนนนนเเเเป็โลกขงงจึแ้วรราาไม่แล้วไ,ไม่แน่ก็ไม่แน่เราอยู่มานานเกินหรือเปล่า,าไปก็มีแต่คนใหม่ๆไม่แน่แล้วก็แบบ การได้เรียนรู้กองถ่ายใหม่ผู้กำกับใหม่เด็กทีมงานใหม่ก็ไม่แน่อาจจะเป็นอายุก็เกี่ยวหน่อยง่ายหน่อยง่ายคือแบบใครพูดอะไรไม่เข้าหูหน่อยก็แบบเป็นโรคคนแก่ก็คือแบบว่ารู้สึกเยอะการทำงานไม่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 ค่อยถนัดไม่เข้าขาก็รู้สึกเยอะก็ไม่อย่างเมื่อวานเราเป็นคนที่มีมุกเยอะนะอย่างหยุ่นๆหรือว่าเราเป็นหรือว่าเราคนไหนที่ ผมคิดว่าตอนนี้ไม่ไม่ไมไมน้อยลงครับตอนนี้จริงๆแล้วเหมือนมั่นใจขึ้นด้วยนะพอะอายุมากแล้วเหมือนมั่นใจในการเล่นมกุกสบายใจในการเล่นมุกมากขึ้นแต่ว่าผมรู้สึกมีความชอบรู้สึกใจเราอะชอบอยู่ในเซฟโซนคอมฟอร์ตโซนซึ่งซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนักสำหรับคนทำอาชีพตรงนี้แต่ต้องรล้รอมคุที่สนิทสนิทจริงๆีง่ได้ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นคน เนี่ยถึงแม้จะเจอคนเป็นพันเป็นหมื่นมันก็ถนัดนเพราะว่าเวทข้างบนเวทีมันเป็นเราเป็นเราเป็นเวทีของเป็นของเราที่วะฮะใกล้คอนเสิร์ตแล้วอ๋อคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมีมีมฮะมีของพี่บอยโกศิยพงศ์เป็นอา่าเป็นการเอ่อทำบุญสร้างโรงพยาบาลก็เดี๋ยวติดตามในโซเชียลได้นะครับแล้วก็ส่วนคอนเสิร์ตส่วนตัวก็รับเรื่อยๆอยู่แหละเนี่ยฮะก็ะะจะเป็นอันนี้ฮะ อะไรนะฮะ,ะ,ะาาอ๋อยังไม่มีฮะยังไม่มียังไม่เคยทำได้ยากครับทําได้ยากเพราะว่ายุคมันไม่ใช่ยุคของเราแล้วแต่พอมางานที่ไปเข้ามาถึงการร้องก็ถึงอ๋อถ้าดีครับรยังไม่มีฮะแต่เดี๋ยวมีจะประกาศให้ทราบอ๋อเวลาเวลาร้ลลองเพลงกันเนะี่ยโชคดีครับอย่างเหลียงส่งเนี่ยจริงๆไม่ใช่เจนเราอย่างเดียวนะถ้าให้ดูดีๆเพลงเหลียงส่งเนี่ย ข้ามเจนเพราะว่ามีเพลงนี้มันมันข้ามมาจากภาพยนตร์จากสื่อโซเชียลต่างๆทําให้เด็กเจนใหม่ร้องได้เยอะมากครับดังนั้นเพลงนี้เวลาผมร้องไปไหนเนี่ยคนที่ร้องได้ไม่จําเป็นต้องเป็นแฟนคลับโซคูอะไรไม่ใช่จริงๆก็เป็นคนทั่วๆไปที่เขาร้องได้เจ้าขอย้อนกลับไปเรื่องอินทวัดนิดนึงเพราะเราไปอินทวัดอย่างนี้อินทวปลอมเหรออินทวัดวอรที่บ้านเป็นยังไงะหมายว่าอยู่ที่บ้านอ่ะใช่อยู่แต่บ้านแล้วลูกๆอะไรเป็นภรรยาไม่เป็นสนุกสนาน แต่เวลาเจอคนแปลกหน้าผมจะไม่พร้อมจะไม่พร้อมจะเราแวงในการไปสถานที่ต่างๆไม่ได้ไม่ได้หนักไม่ได้หนักแค่ไม่จะไม่ค่อยไม่ค่อยสู้เมื่อก่อนถ้าเราเป็นวัยรุ่นอาจจะอยากเฉดฉายแบบอยากจะไปเดินแบบถ่ายรูปไม่จ้าอะไรมันตรงข้ามเลยมันคือแบบแบบพอถ้าถ้าไม่ได้ขึ้นเวทีไม่ได้ทํางานอ่ะไม่ไม่ได้อยากไม่ไม่ก็ไม่ได้อยากแบบไม่ได้อยากเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างขุ่การทำงานเราพอสมควรนะพี่โจมันค่อนข้างขุกสู่งขุ่นการทำงานเราพอสมควรเพราะว่าเราไม่อยากเจลคุณใหม่ๆไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาเวลาทำแล้วเต็มที่ครับเต็มที่เวลาทำแล้วเต็มที่แต่จะพยายามไม่ไปทำงานที่ไม่ถนัดเลยแบบว่าเขาจ้างเอาเงินมาให้ไปทําแล้วก็แบบไม่ถนัดเลยแล้วก็ยังจะไปรับอะไรเงี้ยแล้วันแบบนั้นจะนอยจะไปนอยที่หลังว่าแบบโอ้ยไม่ไม่ถนัดอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบแล้วถ้าเกิดว่าทีมงานที่ ไม่ได้เข้าขาหรืออะไรเงี้ยจะน้อยเยอะจะรู้สึกว่าแบบไม่น่านรับเลยอะไรางี้จะเป็นจะเป็นเยอะมโ<แ>อกาสมโอกาสคิดว่าคุยกันอินทวัดฟอรมอินทวัดอมไม่ต้องคุย <c ans> ฮะเพราะว่าเป็นแค่เป็นแค่ความรู้สึกเราที่ไม่ได้แพนิคฮะแค่รู้สึกว่าเลือกได้อยากแบบอยากมีเวลาอยากมีเวลาที่แบบว่าอยู่บ้านเยอะ Taylor. อยากมีเวลาที่อยู่บ้านเยอะแต่ว่าออกเวลาออกไปทำงานออกไปเต็มที่ครับใช่ เวลาทำแต่ผมไม่ได้เป็นคนเดียวนะอาจจะเป็นอาจจะเป็นคนที่ออกมาพูดแต่จริงๆเป็นกันเยอะนะเออหลายคนเป็นกันเยอะใช่ศิลปินัวใหญ่ก็เป็นกันเยอะศิลปินัหนักแต่เขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสบอกเขาเขาจะชอบมีความอยู่กับความรู้สึกปลอดภัยแล้วเวลาทํางานเขาก็เต็มที่กันเหมือนผมนี่แหละแต่วันนี้ก็คือเโอเคโอเคครับโอเคแฮปปี้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าแบบว่าอาจจะเห็นแบบว่า ปากดตัวไม,ไ,ไ,มไ,ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าชอบอยู่บ้านแล้วก็หลักๆเนี่ยผมเน้นซัพพอร์ตลูกสาวหลักๆอยู่เบื้องหลังซะเยอะในวัยนี้นะแล้วก็มีความสุขมากกว่าที่เห็นแบบลูกๆแบบเติบโตแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีไปครับไปเลยครับไป,ไปแล้วก็ใส่แมสได้แหละแต่แบบ<ป>มันก็ปิดมันก็ปิดไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าแฟนเพลงสมัยเนี้ยเขา เขาให้พื้นที่พอเขารู้ว่าพ่อแม่มาเชียร์ลูกปุ๊บเขาก็ไม่เข้ามา,มาอะไรขเขาก็แบบว่าบางคนเรียกให้มาหาที่ให้ด้วยพอ,อเขารู้แหละว่ามาเชียร์มาเชียร์วงลูกอ,อะไรเงี้ยครับน่ารักอายาพ่อตาแห่งชาตินี่ยังไม่หมดหอยี่แล้วที่นะก็แล้วก็แ,วกแบบบางทีมีมีทะเลาะกันในโซเชียลเห็นว่าแบบ จินตนาการกันว่าผมโกรธที่คนมาเรียกพ่อตาอเฮ้ยเขามีลูกสาวไปเรียกเขาพ่อตา<ส>เขาไม่โอเคอันนี้ก็ต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ว่าไม่จริงนะครับผมเป็นคนคือคอยเรียกพ่อตาแล้วคือต้องได้เป็นเลยเหรอมันก็ไม่ใช่ดังนั้นมันเป็นแค่การแซวของแฟนๆผมเข้าใจได้หรือแม่จะเดินไปคนเรียกพ่อตาครับมันไม่สามารถทําให้ผมโกรธได้มันเป็นการทักทายแล้วก็หยอกล้อกันอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ถือ ไม่ไม่คิดมากไม่ซีเรียสแต่จริงเวลามีคนอิ inbox มีอะไรมาคอมเมนต์มาบ้างไม่อาจถึงมันก็แย่แย่แย่แล้วก็บางคนเลยยังกดไลค์เลยแบบว่าแบบยัไงครับพี่ยังไงครับพ่อตาเอ้ยพี่โจอะไรอย่างเงี้ยแซวแซวอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับห่วงไหห่วงห่วงแต่แต่เราเราเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งที่เขามีแฟนอาการเราจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้มันยัง มันยังไม่เกิดขึ้นเราก็แต่ที่ตั้งใจจะเป็นก็คือตั้งใจจะจะเป็นแบบพ่อแม่รุ่นใหม่ตั้งใจจะถ้าถึงเวลาจะมีแฟนก็จะจะให้มีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถึงเวลาจริงรู้เตรียมใจไว้เตรียมใจไว้ว่าจะต้องไม่ยังไม่ได้พ้อมฮะนึกไม่ออกเลยฮะแต่ว่าเตรียมเตรียมใจไว้ว่าจะพยายามเป็นพ่อแม่รุ่นใหม่ที่แบบว่าคุยกับลูกเป็นเพื่อนในวันที่เขามีความรัก ตอนนี้เป็นไงบ้างครับดีมากครับ<อ>ดีมากก็ยกคนขับรถให้แล้วตอนนี้ก็ผมก็ขับเองเพราะว่าไม่เอยอยู่แล้วเพราะว่าลูกสาวก็จะมีมันมันไม่ใช่แค่งานจ้างอย่างเดียวอย่างยี่หว่าวงเขาจะมีการซ้อมนะ่ะค่ายเขาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปจะมีการซ้อมแล้วผู้หญิงอ่ะจะมีถ่ายนั่นถ่ายนี่อะไรเยอะกว่าผู้ชายมากเราก็สพอร์ตกันไปแล้วเป็นหมวกเขาไหมฮะเราอยู่ในวงการมาก่อนอาจจะเห็นวงการทำงานเห็นเบื้องหลังเห็นอะไรมาก่อนรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ กว่าผมในวัยเดียวกันผมสอนเขาไม่ได้แต่ว่าที่เป็นห่วงคือสุขภาพเพราะว่าอายุแค่14 15แล้วก็นอนดึกตื่นเช้าเรียนหนักแล้วก็ตั้งใจทําง,งานแล้วยังจะตั้งใจเรียนอีกเกรดก็จะเอาไปเรียนดีก็จะรับแล้วเขารับทุกปีแล้วเขาก็ตาก็แบบบางทีก็แบบตาแบบเป็นเพนดนน้าอะไรเงี้ยก็มีความเป็นห่วงเรื่องการพักผ่อนก็แต่ตอนนี้ก็แต่แม่เขาก็ดูแลอยู่ ดูว่านุกเขายังไหวแต่ดีกว่าฮะถึงแม้ว่าเขาจะเหนื่อยกายแต่ว่าดีกว่าที่เขามีสิ่งที่เจอแล้วแล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตก็อาจจะเหนื่อยกายหน่อยแต่ก็ก,ก็ยังมีเรื่องดีๆที่เขาได้เจอความฝันของเขาเราก็ซัพพอร์ตเขาหลังซัพพอร์ตเต็มที่ครับงานเพลงของพี่โจ๊เราอินพอร์ตมาตอนสั้นปีแล้วห่างมาหลายเดือนแล้วเนี่ยยังไม่ได้งานเพลงเนี่ยตอนแรกว่าจะวางวางมือแล้วด้วยซ้ําเพราะว่าแบบว่า อายุเยอะแล้วก็เจนมันเปลี่ยนแล้ววงใหม่หมๆขึ้นมาเยอะแยะไปหมดแต่ว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะนักร้องรุ่นเก่าๆอ่ะเขาหยุดทําเพลงกันเยอะมากนะจริงๆแต่เขารับงานนะแต่ว่ามันเหนื่อยที่จะทำสร้างสรรค์เพลงใหม่ออกมาเสียทั้งเงินเสียอะไรเยอะมากแล้วแล้วสมมติว่ามันไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างเหนื่อยแล้วท้อแต่ว่าสรุปก็คือยังทําอยู่ดีก็มันแต่งได้ฮะก็คือประเด็นก็คือว่าผมไม่ได้จะทําแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆ มันแต่งได้มันแต่งเพลงที่น่าสนใจได้แล้วเดี๋ยวจะไม่นานเกินไปจะปล่อยออกมาจะปล่อยเพลงใหม่ออกมาก็รอติดตามด้วยครับก็จะมีเพชชั่นแพชชั่นมันคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะทํามาเพื่อเป็นธุรกิจเพื่อเพื่อตอบสนองอะไรเลยไม่ได้มีแพนแต่ว่ามันทํางานเองมันไม่ขออนุญ,ญาตผมคืออยู่ดีๆมันแต่งเพลงได้แล้วผมก็รู้สึกว่ามันดีพอที่จะทำออกมาให้แฟนๆได้ฟังครับได้นะ ได้นะเป็นงานอดิเรกก็ได้นะเพราะเรายังแบบยังไม่แก่พอที่จะหมดแพชชัน่นซึ่งเราก็ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นเอาตายกับมันแต่ว่าเรารู้สึกว่ายังสนุกกับมันอยู่ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกได้ครับยังไม่คิดว่ามันจะมาเป็นรายได้หลักของเรามหาเลงชีพเราคิดว่าเป็นก็ถือว่าเป็นรายได้ครับเพราะว่าแต่ว่ามันมันมีอันเก่าอยู่ไงแต่ว่าไออันใหม่เนี่ยมันยากอันใหม่เนี่ยศิลป,ปินยุค2 0 0พลงไปแบบหรือ90 8 0ศลงไปถ้าทำเพียงใหม่ออกมาแล้วแบบ เป็นฮิตฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองได้เนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าได้เพชรได้ทองยิ่งกว่าแบบยิ่งกว่าถูกหวยยิ่งกว่าแบบเป็นเป็นของล้ำค่ามากดูดูว่าเวฟของเพลงมันเปลี่ยนไปใช่เปลี่ยนหมดแล้วครับเปลี่ยนหมดแล้วแล้วคนที่ขับเคลื่อนกระแสมันเป็นเด็กยุคใหม่มันไม่ใช่คนยุคเก่าคนยุคเก่านี่ดูแลเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากันแต่ว่า ไอ้วงการเพลงตอนนี้มันขับเคลื่อนด้วยเด็กที่เติบเขาเติบโตขึ้นมาใหม่เราจะสังเกตว่ามีวงใหม่ที่โด่งดังเยอะมากแล้วบางคนไปบอกเนี่ยรุ่นเราอาจจะแบบเอามีวงนี้ได้เหรอซึ่งโลกมันไปไกลมากแล้วแต่ก็เป็นคามรีบของขึ้นของการเพลีมันประจวนกับมาที่เดิมกันหนึ่งก็มีวนเรื่อยๆก็มีวนเรื่อยๆก็เป็นมันจะเป็นอีกแบบฮะมันจะเป็นตอบสนองแฟนแฟน,แฟนเพลงเก่าตามสถานที่ต่างๆ แต่ว่ามันจะเล็กลงความจริงอ่ะน้องๆเด็กรุ่ายไปทำคอลเล็บกันอะไรเงี้ยคอลเล็บของมีมีมีคุยกับแชทจีพีดีไอ้ตัว AI ไอก็บอกว่าให้คอลแลบกับเด็กรุ่นใหม่แต่สงสารเด็กอ่ะกลัวมันไม่กล้าปฏิเสธไอ้น้องฟีดฟีดกับพี่เห็นไหมแล้วเราแบบเราเข้าใจอ่ะเราเข้าใจว่าแบบถ้าเกิดเด็กมันไม่ยากวะแล้วแบบเขาก็ คงจะไม่ค่อยกล้าปฏิเสธเขาก็คุยอ่ะพี่ได้ครับเอาเพลงเลี้ยงส่งแล้วมันเลี้ยงไก่ไหม <c oughs> แต่ถ้าฟีดกับแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นหรือว่ารุ่นรุ่นราวรุ่นเก่าอะไรเงี้ยอาจจะได้เห็น <c oughs> ต้องติดตาม <c oughs> ติดตามติดตามแต่ในเร็วๆนี้ยังไม่มีเจ้าเพลงใหม่ที่จะปล่อยออกมาแต่เสร็จหมดแล้วฮะ เหลือในขั้นตอนการบันทึกครับแสดงว่าไม่ปีนี้ไม่เกินเส้นปีตอนนี้มันช่วงไตรมาสสามแล้วใช่แล้วก็มีศิลปินที่ศิลปินรับที่ตั้งใจว่าจะไปศิลปินในตำนานท่านหนึ่งที่ตั้งใจว่าจะไปขอเขาฟีดซึ่งรอให้เพลงเสร็จแล้วจะไปเปิดให้เขาฟังซึ่งถ้าผมร้องเพลงแสดงว่าเขาไม่เอารอติดตามก็แสดงว่าปีนี้ยังมีแฟนเพลงให้ได้อุ่นใจกันว่ายังได้ฟังเพลงอย่ได้ฟังแน่นอน รอดูเลยถ้าร้องคนเดียวก็นั่นแหละครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ,บ,รบ Welcome to Star Society.